สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกันมื้อนี้ครับก็มาพ้อกันครับในช่วง ต้นเดือนธันวาคม ก็ มีข่าวที่น่าสนใจครับมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วครับสำหรับช่วงนี้นะครับก็คอยติดตามรับชมนะครับ ข่าวแรกครับ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการรับ นักเรียนในปีการศึกษา 2562 นี้นะครับ เลขาสวทจี้ผอ.โรงเรียน รับแปะเจี๊ย บิ๊กโรงเรียนดังปูด18มงกุฎ กุด ตะเวนเรียกเงิน แลกเข้า ครับเรียนแล้วเป็นที่เปิดเผยของเลขากปทครับท่านบุญรักษ์ก็บอกว่านี่สวทประกาศที่จะ รับนักเรียนแล้วประกาศพวกแนวปฏิบัติประกาศปฏิทินแล้วนะครับของปีการศึกษา 62 นี้นะครับก็ โดยจะเริ่มรับสมัครแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับก็ผู้ปกครองทั้งหลายก็เตรียมนะครับผม บอกลูกบอกหลานแล้วก็โรงเรียนทั่วไปครับจริงๆโรงเรียนก็คือต้องประกาศ เขาเรียกว่าประกาศสำรวจ เด็กเข้าเรียนนะครับก็คือช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ทำเป็นประกาศสำรวจเด็กเข้าเรียนนะแจ้งผู้ปกครองทราบ โดยอำนาจหน้าที่ของเขตนะครับเมื่อก่อนมีกรรมการเขตก็จะประกาศเขตบริการให้โรงเรียนแต่นี้บ่มีกรรมการเขตแล้วนะครับก็จะเป็นของกสจ.นะครับแต่โรงเรียนก็ดำเนินการเองได้ครับประกาศรับสมัครเด็กน้อยได้เลยนะครับสำรวจเด็กเข้าเรียนตั้งแต่ธันวาต้นไปนะครับตามพรบ ตาม นะครับไป การสาธารณบังคับนะครับ ทีนี้ท่านเลขากปทบอกว่ากำชับให้ผู้อำนวยการโรงเรียนทั่วประเทศนะครับให้ดำเนินการตามหลักเกณฑ์การรับนักเรียนอย่างเคร่งครัดนะห้ามมีการ รับเงินเพื่อแลกที่นั่งเรียนหรือ เรียกว่าแปะเจี๊ยะนะครับและห้ามระดมทรัพยากรในช่วงที่มีการรับนักเรียน เพราะหากพบมีการกระทำดังกล่าวนะครับก็จัดการขั้นเด็ดขาดนะครับทั้งตั้งกรรมการสอบสวน ลงโทษทางวินัย นะครับรับนักเรียนปีนี้จะต้องมีการสอบและขึ้นบัญชีให้ชัดเจนนะหากมีความจำเป็นต้องขยายห้องเรียนให้เป็นไป ตามรายชื่อที่เรียงลำดับไว้ทั้งนี้มาตรการป้องกันการรับเด็กฝากหรือการเรียกรับแปะเจี๊ยะ ในภาพรวม ยังเป็นเหมือนปีที่ผ่านมาครับสปท.ควบคุมสถานการณ์ได้ ค่อนข้างเกือบ 100% แล้วครับนะครับ เรื่อง ในส่วนที่นี้ ที่เพิ่มเติมมีพิเศษคือหมอที่นี่แหละครับเกิด รัฐมนตรีกระทรวงนะครับได้ให้นโยบาย ไว้ดังนี้นะครับว่าทำอะไรอย่าให้ประชาชนเดือดร้อนนะครับ อย่าให้ประชาชนเดือดร้อนถ้าเขาไม่เดือดร้อนก็ทำไปเลยนะว่าจังสั้นนะครับการกำหนดให้รับเด็กไม่เกิน40คนต่อห้องเป็นการคัด ตัดเสื้อตัวเดียวใส่ทั้งประเทศเพราะบางพื้นที่ โดยเฉพาะเด็กที่อยู่ในอำเภอเมืองต่างๆถ้าเด็กไม่มีที่เรียนในอำเภอที่ตัวเองอยู่ก็อาจจะต้องไปเรียนต่างอำเภอที่ไกลออกไป ซึ่งก็ไม่ใช่ผลที่ดีเลยนะครับหากเป็นแบบนี้ ทางโรงเรียนสามารถพิจารณาได้และยึดหลักการที่ต้องไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน นะครับนั่นเลขา เป็นวางสั้นนะครับ บอกถึงเรื่องการรับ นักเรียนเขาเรียนในแต่ละปีก็มีการแข่งขันนะครับไอ้โรงเรียนขนาดน้อยไม่มีปัญหาครับแต่ขนาดใหญ่ อยู่ในตัวเมืองนี่แหละครับ ผู้ปกครองก็โอ้สะออนนะครับมีความเชื่อมั่นมีความ มั่นใจมีความ ต้องการที่จะเอาลูกไปเรียนในเมืองในสังคมเมืองความศรีวิไลนะครับนะ มองไปที่ความพร้อมของขนาดโรงเรียนมองไปความพร้อมของครู นะครับซึ่งก็ได้ส่งลูกส่งเต้าไปเรียนขึ้นรถตู้บ้างไปส่งเองบ้าง แต่งตัวอย่างงามแต่งตัวสะอาดนะครับแล้วก็ เรียนใหญ่เขาก็เห็นได้ดีครับนะด้วยความพร้อมหลายอย่างเขาก็สามารถที่จะดูแลพัฒนานักเรียนมีกระบวนการสอนมีกระบวนการควบคุม เด็กนะครับจากการเรียนการสอนเด็กน้อยคุณครูก็ มีความพร้อมนะครับก็สอนเด็กได้ส่วนเรียนขนาดเล็กนี่ก็ ไอ้เกินบ่มีครับมีแต่ขาดนะครับก็ยัง ต้องการเด็กน้อยเพิ่มอยู่ในหมู่บ้านก็อยากได้มาเรียนกับหมู่บ้านเป็นเพื่ออะไรครับจริงๆก็พอนักคิดนี่แหละครับก็เป็นคน ที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาคือเป็นโรงเรียนที่พึ่งพาตัวเองนะครับผู้ปกครองก็ต้องช่วยส่งลูกส่งหลานมาเรียนเพื่อจะได้อัตรากำลังเพิ่มนะครับเพราะเด็กผู้จะมากจะน้อยก็อยู่ที่จำนวนเด็กเช่นกันนะครับ ก็ฝากไปยัง ก็มีวิธีการอยู่ครับแต่นี่พอเราโรงเรียนมันขาดครูก็ยากนิดนึงก็ต้องหาวิธีเพิ่มครูเองนะครับ ก็แก้ปัญหากันไปเนาะคราวนี้จะระวังอย่าให้มีการ ยื่นใต้โต๊ะหรือรับเปียเจียนะครับเพราะว่าโรงเรียนไม่ดีนะครับก็จะมี องค์กรอื่นเฮ็ดให้นะครับโดยพวก18มงกุฎก็ระวังกันแล้วกันนะครับมันแอบอ้าง หลอกผู้ปกครองนะครับให้จ่ายเงินจ่ายทองนะครับเรียนหมดไหนก็ดีหมดนะครับถ้าลูกเต้าเขาบอกง่ายสอนง่ายขยันนะครับ โอเคครับฟังข่าวต่อไปเนาะท่านนะสำหรับการนี้ก็เกี่ยวกับ ประกาศของปปช.ครับก็คือเกี่ยวกับนายกและกรรมการสภา องค์กรมหาลัยต่างๆนะครับ8นายกกรรมการสภามรพ.สงขลาพร้อมอยู่ถึง1 กุมภาพันธ์ 62หลังราชกิจการนิย กิจจาเผยแพร่ประกาศปปช.ยืด60 วัน นะครับยื่นทรัพย์สิน ครับ เป็นกรณีของ นะครับปปช.นะครับได้แถลงว่าที่ได้มีประกาศของปปช.ลงในราชกิจการนุเบกษาเรื่องกำหนดตำแหน่งของผู้ที่มีหน้าที่ยื่นทรัพย์สิน และหนี้สินตามมาตรา102นะครับฉบับที่2พ.ศ. 61เนี่ยนะครับให้เป็นไปตามมติของปปช.ในวันที่27พฤศจิกายนที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่จำไว้นะครับคนไหนฟังได้อยากจะไปสอบนะครับ ขยายเวลาบังคับใช้ประกาศของปปช.กำหนดตำแหน่งที่ต้องยื่นตามมาตรา102เนี่ยนะครับ ให้มีผลตั้งแต่2 ธันวาคม 61 เพิ่มเติมอีก60วันซึ่งจึงมีผลบังคับใช้ในวันที่1 กุมภาพันธ์ 62นะครับก็เลยยืดจาก2 ธันวานะครับผ่านมาแล้วล่ะ แล้วก็ไปยืดไปวันที่1นะครับซึ่งจะมีข่าวว่าโอ้นายก สภามหาลัยต่างๆนะครับได้พากันยกกระจาดครับลาออกกันไปนะมีผู้ใดแน่ครับดังๆครับเช่นท่าน มีชัยฤชุพันธ์นะครับท่านก็ลาออกไปนะ ท่านอมรศักดิ์ บวรศักดิ์สุวรรณโน อย่างนี้มันก็ลาออกจากตำแหน่ง ดังกล่าวหลายๆตำแหน่งครับ นะครับเพราะว่า อย่างท่านมีชัยนี่ก็ลาออกจากสภามหาลัยนะครับนายกสภา ราชภัฏนครินทร์สภาราชภัฏพระนครมทรเทคโนโลยีนะครับสุวรรณภูมิและท่านบวรศักดิ์นี่ก็ออกจากพระปกเกล้าแล้ว นะครับยังมีอีกหลายคนครับที่ลาออกนะ ไว้แล้ว สิ่งนี้ก็จะ มันเป็นการยากนะครับเพราะว่ากรรมการสภามหาลัยก็ไม่ได้มาจากราชการทั้งหมดนะครับเป็นคนที่มาจาก นักธุรกิจก็มีพวกผู้ทรงทั้งหลายนะครับก็ที่มาของเงินของทองก็อาจจะมีการ โยกย้ายเลื่อนไหลกันไปนะครับทำธุรกิจ นะครับมาตรวจสอบกันอย่างสี่มันก็โปร่งใสอยู่ครับนะครับแต่หลายคนก็มองไปอีกมุมหนึ่งนะครับเรื่องนี้ครับก็ ในเรื่องของท่านใน ครับของมหาลัยสงขลาครับนะ คณะของ นายกรัฐสภามหาลัยสงขลานั่นก็ กล่าวไว้ว่าก็จะ อยู่จนถึง1 กุมภาพันธ์ 62 แน่นอนนะครับถ้าถึงตอนนั้นยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ค่อยว่ากันแต่สำหรับพวกผมทั้ง8คนยืนยันว่า ไม่มีการยกเว้นถ้าไม่มีการยกเว้นการยื่นทรัพย์สินลาออกอย่างแน่นอนนะครับเพิ่นก็เสนอไปว่า ควรจะมีการตีความหรือแปล นะครับ แปล ความหมายของกรรมการ สภามหาลัยนะครับ ก็ถ้าบ่มีการแปลไหมนะครับหรือให้คำจำกัดความใหม่ก็จะพากันลาออกแน่นอนครับหลัง1 กุมภาพันธ์ 62ครับ เพราะว่าเพิ่นเสนอว่าการที่ตรวจสอบทรัพย์สินนี่ก็ใช้มาตั้งแต่ปี 40 แต่ก็ยังมีปัญหาคอร์รัปชันอยู่นะครับ จึงควรที่จะใช้วิธีอื่นในการแก้ปัญหาทุจริตแต่แนวทางที่ปปช.ทำอยู่ ทำให้ผู้ทรงภายนอกไม่อยากมาเป็นกรรมการนี่แหละปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะครับ ผู้ทรงภายนอกนะครับแต่ก็มีแนวทางอยู่ครับนะมันอาจจะมีอะไรลึกๆข้างใน ต่อไปหากรรมการสภาชุดใหม่ยากแน่นอนว่างั้นนะครับจึงต้องอาศัยการร้องขอให้เกิดปัญหาสุ่มเสี่ยง การหัว กับผู้บริหารมหาลัยมากขึ้นจากเดิมที่มาจากความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริงว่าซั่นนะครับ เพิ่นก็กล่าวอีกว่าครับดร.โกวินนี่ก็ว่าสำหรับกรณีของม.ราชภัฏนครศรีธรรมราชซึ่งตนเป็นอุปนายกนั้นเท่าที่พูดเบื้องต้น มี8คนรวมถึงคนที่แสดงความจำนงจะลาออกคนที่ชัดเจนจะทราบในวันที่14นี้แต่ น่ากลัวว่าทั้ง12คนนะครับที่เป็นกรรมการสายผู้ทรงอาจจะลาออกทั้งชุดก็ได้นะครับ ก็ เรื่องนี้ก็มันเกี่ยวข้องกับการ ประกาศของปปช.นะครับ ก็มีข่าวเรื่องพวกนี้มาเรื่อยๆนะครับกรรมการนายกสภามหาลัยนะครับหลายมหาลัยนำมหาลัยในประเทศไทยก็หลายนะครับก็คอยเบิ่งว่าปปช.จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ มาตรา102ครับที่ประกาศใช้มีผล นะครับ2 ธันวานะครับนี่ก็ยืดไป1 กุมภาพันธ์อีกแหละนะครับก็ค่อยเบิ่ง นะครับว่า ผู้ทรงในคณะกรรมการของสภามหาลัย หลายๆคนที่มาจาก หลายๆอาชีพนะครับจะคิดยังไงนะครับก็ติดตามฟังนะครับมาฟังข่าวต่อไปครับ ข่าวนี้ครับเกี่ยวกับนักศึกษาที่ จะเข้าเรียนมหาลัยนะครับก็ทปอ.ยันระบบไม่ล่าช้า ไม่ล่มนะครับล่าช้าหน่วงเริ่มเร่งแก้ไขที่รอบต่อไปไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ กรณีที่มีการรับสมัครเด็กนักเรียนในรอบนี้นะครับก็คือรอบ TCAS ของการสอบ TCAS ในวันที่1ที่ผ่านมานะครับมีปัญหาคือมีการกล่าวหาว่าระบบล่มนะครับอันนี้เป็นความจริงนะครับท่านดร.พีรพงษ์และผู้ช่วยเลขาทปอ.ก็บอกว่า หากระบบล่มนักเรียนก็จะบ่สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะเข้างานได้เลยแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีความหน่วงและล่าช้า นักเรียนจะ พบว่าสามารถเข้าไปทะเบียนได้แต่เมื่อนักเรียนเข้าไปทะเบียนผิดพลาด ข้อมูลไม่ถูกต้องจึงไม่สามารถเข้าใช้งานแล้วเข้าใจว่าระบบล่ม นะครับอย่างนี้ก็คือมันก็ละส่วนระบบล่มก็ไอปัญหาของความหน่วงกับล่าช้าก็คือโปรแกรมเป็นที่โปรแกรมนั่นนะครับ ก็เบิ่งกันไปต้องบอกว่านี่เป็นการเปิดครั้งแรกถือว่าเป็นการลองเนาะนะครับก็คือว่าก็ต้อง เรียนรู้กันไปนะเราจะเร่งแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดรอบหน้าไม่มีปัญหานะครับรอบนี้ถือว่าเป็นการ รับตรงนะครับการรับ ระบบ TCAS เนี่ยมีห้าขั้นตอนนะครับมี5ขั้นตอน นะครับมีทั้งสี่ครับระบบ TCAS เนี่ยนะหนึ่งคือขั้นตอนแรกคัดเลือกโดยการส่งแฟ้ม สะสมงานหรือ portfolio นะครับนะคนไหนที่จะสมัครก็ส่ง portfolio ให้ มหาลัยเขาพิจารณาคัดเลือกอันที่สองครับขั้นสมัครอย่างที่สองคือสมัครโควต้าแบบข้อเขียนนี่ก็มหาลัยคนออกข้อสอบแล้วก็สอบเข้าไป นะครับ ใช้ข้อสอบกลางอย่างน้อย9วิชาสามัญ GAT PAT นะครับเพื่อคัดเลือกเข้านักศึกษา ที่สามรับตรงร่วมกันนะครับรับตรงร่วมกันดีแหละครับที่สอบอยู่นี่นะที่ว่าระบบล่มนี่นะครับ ก็เป็นโครงการอย่างตรงนะครับทาง ทปอ.เองก็เป็นส่วนกลางในการรับสมัครรอบนี้นะครับผู้สมัครสามารถเลือกได้4วิชาครับนะ4สาขาวิชา อันตอนที่4ครับคือเป็นการ admission นะครับก็คือสอบเป็นการใช้ข้อสอบนะครับแล้วก็ใช้คะแนน GPAX ONET GAT PAT นะครับสามารถเลือกได้4วิสาขาวิชาคือกัน อย่างที่5ครับการรับตรงแบบอิสระนี่มหาลัยก็จะสร้างเกณฑ์ขึ้นมาแล้วก็จัดสอบวิชาเอง นะครับจัดสอบเองคัดเลือกคนที่มีความคุณสมบัติ เหมาะสมที่จะเข้าเรียนนะครับ มันดีตรงนี้ครับ TCAS เนี่ยคือมีการเพิ่ม Clearing House หมายถึงว่าเป็นการยืนยันตัวตนว่าจะเลือก คณะไหนสาขาไหนถ้าเลือกได้แล้วก็ Clearing ตัวเองคนอื่นเขาจะได้ ใช้สิทธิ์นั่นไปเรียนนะครับก็ดีกว่าการสอบ Admission ครั้งที่ผ่านมา อย่างสั้นนะครับ ก็ ค่อยเบิ่งกันไปนะครับมันเป็นอันที่ว่าระบบล่มนั่นคือ เพิ่นว่าเพิ่นยกเลิกอันนั้นให้คือ OTP นี่นะครับนะ OTP เนี่ย นะคือการยืนยันตัวตนนี่แหละครับคือว่าเวลาคลิกเข้าไปแล้วมัน พอ OTP ปล่อยมาเป็นจำนวนมากเมื่อเข้าสู่อีเมลที่มีความปลอดภัยสูง ระบบของมันก็ มองว่าเป็นสแปมข้อมูลอย่างนี้แหละครับนะ ก็ ตอนนี้ครับเมื่อสมัคร พบจำนวนสมัครไม่สมบูรณ์เนื่องจากจบก่อนปี 61 สมัครไม่ได้เพราะ เลือกปีที่จบผิด 2,353 คนนะครับนามสกุลไม่ตรงฐานข้อมูล 1,918 คนและไม่มีชื่อในฐานข้อมูล 8,500 เนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่หรือนักเรียนกรอกไม่ตรงกับฐานข้อมูลที่โรงเรียน นะครับส่งมามีชื่อผิดนามสกุลผิดต้องเข้าไปแก้ไขข้อมูลซึ่งทป.เองก็ไม่สามารถเข้าไปแก้ให้ได้นะครับต้องแก้ที่ต้นทางคือโรงเรียนเอง นะครับจะเปิดให้สมัครใหม่ในเวลา 9 โมงเช้าของวันที่ 3นะครับมื้อนี้นะครับก็ ขึ้นว่าข้อมูลไม่ตรงกับฐานข้อมูลให้นักเรียนสมัครได้ก่อนแต่เรียนต้องไปปรับข้อมูลกับทางโรงเรียนเดิมนะครับเพื่อให้ข้อมูล ตรงกันอันนี้ก็จะแก้ได้นะครับ ทางทป.เองก็หาวิธีแก้อยู่เพื่อให้ความสะดวกสบายกับน้องๆที่เขาเรียนในมหาลัยนะครับ
คราวนี้ครับเกี่ยวกับ นักศึกษาที่
ก็จะเข้าเรียนมหาลัยนะครับก็ทปอ.
เป็นอย่างใหม่ๆก็มีปัญหาสิแหละครับ
ยัน ระบบไม่ล่าช้าครับ ไม่ล่มนะครับล่าช้าหน่วงเริ่มเร่งแก้ไขที่รอบต่อไปไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ กรณีที่มีการรับสมัครเด็กนักเรียนในรอบนี้นะครับก็คือรอบ TCAS ของการสอบ TCAS ในวันที่ 1ที่ผ่านมานะครับมีปัญหาคือมีการกล่าวหาว่าระบบล่มนะครับอันนี้เป็นความจริงนะครับท่านดร.พีรพงษ์และผู้ช่วยเลขาทปอ.ก็บอกว่า หากระบบล่มนักเรียนก็จะบ่สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้นะเข้างานได้เลยแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีความหน่วงและล่าช้า นักเรียนจะ พบว่าสามารถเข้าไปทะเบียนได้แต่เมื่อนักเรียนเข้าไปทะเบียนผิดพลาด ข้อมูลไม่ถูกต้องจึงไม่สามารถเข้าใช้งานแล้วเข้าใจว่าระบบล่ม นะครับอย่างนี้ก็คือมันก็ละส่วนระบบล่มก็ไอปัญหาของความหน่วงก็ล่าช้าก็คือโปรแกรมเป็นที่โปรแกรมนั่นนะครับ ก็เบิ่งกันไปต้องบอกว่านี่เป็นการเปิดครั้งแรกที่ว่าเป็นการลองเนาะนะครับก็คือว่าก็ต้อง เรียนรู้กันไปนะเราจะเร่งแก้ปัญหาให้เร็วที่สุดรอบหน้าไม่มีปัญหานะครับรอบนี้ถือว่าเป็นการ รับตรงนะครับการรับ ระบบ TCAS เนี่ยมีห้าขั้นตอนนะครับมี5ขั้นตอน นะครับมีทั้งสี่ครับระบบ TCAS เนี่ยนะหนึ่งคือขั้นตอนแรกคัดเลือกโดยการส่งแฟ้ม สะสมงานหรือ portfolio นะครับนะคนไหนที่จะสมัครก็ส่ง portfolio ให้ มหาลัยเขาพิจารณาคัดเลือกอันที่สองครับขั้นสมัครอย่างที่สองคือสมัครโควต้าแบบข้อเขียนนี่ก็มหาลัยคนออกข้อสอบแล้วก็สอบเข้าไป นะครับ ใช้ข้อสอบกลางอย่างน้อย9วิชาสามัญ GAT PAT นะครับเพื่อคัดเลือกเข้านักศึกษา ที่สามรับตรงร่วมกันนะครับรับตรงร่วมกันดีแหละครับที่สอบอยู่นี่นะที่ว่าระบบล่มนี่นะครับ ก็เป็นโครงการอย่างตรงนะครับทางทปอ.เองก็เป็นส่วนกลางในการรับสมัครรอบนี้นะครับผู้สมัครสามารถเลือกได้4วิชาครับนะ4สาขาวิชา อันตอนที่4ครับคือเป็นการ admission นะครับก็คือสอบเป็นการใช้ข้อสอบนะครับแล้วก็ใช้คะแนน GPAX ONET GAT PAT นะครับสามารถเลือกได้4วิสาขาวิชาคือกัน อย่างที่ห้าครับการรับตรงแบบอิสระนี่มหาลัยก็จะสร้างเกณฑ์ขึ้นมาแล้วก็จัดสอบวิชาเอง นะครับจัดสอบเองคัดเลือกคนที่มีความคุณสมบัติ เหมาะสมที่จะเข้าเรียนนะครับ มันดีตรงนี้ครับ TCAS เนี่ยคือมีการเพิ่ม clearing house หมายถึงว่าเป็นการยืนยันตัวตนว่าจะเลือก คณะไหนสาขาไหนถ้าเลือกได้แล้วก็ clearing ตัวเองคนอื่นเขาจะได้ ใช้สิทธิ์นั่นไปเรียนนะครับก็ดีกว่าการสอบ admission ครั้งที่ผ่านมา อย่างสั้นนะครับ อ่ะ ก็ ค่อยเบิ่งกันไปนะครับมันเป็นตั้งที่ว่าระบบล่มนั่นคือ เพิ่นว่าเพิ่นยิงยกเลิกกันนั่นให้คือ OTP นี่นะครับนะ OTP เนี่ย นะคือการยืนยันตัวตนเนี่ยแหละครับคือมาเวลาคีย์เข้าไปแล้วมัน พอ OTP ปล่อยมาเป็นจำนวนมากเมื่อเข้าสู่อีเมลที่มีความปลอดภัยสูง ระบบของมันก็ มองว่าเป็นสแปมข้อมูลอย่างนี้แหละครับนะ ก็ ตอนนี้ครับเมื่อสมัคร พบจำนวนสมัครไม่สมบูรณ์เนื่องจากจบก่อนปี61สมัครไม่ได้เพราะ เลือกปีที่จบผิด 2,353 คนนะครับนามสกุลไม่ตรงฐานข้อมูล 1,918 คนและไม่มีชื่อในฐานข้อมูล 8,500 เนื่องจากข้อมูลที่มีอยู่หรือนักเรียนกรอกไม่ตรงกับฐานข้อมูลที่โรงเรียน นะครับส่งมามีชื่อผิดนามสกุลผิดต้องเข้าไปแก้ไขข้อมูลซึ่งทป.เองก็ไม่สามารถเข้าไปแก้ให้ได้นะครับต้องแก้ที่ต้นทางคือโรงเรียนเอง นะครับจะเปิดให้สมัครใหม่ในเวลา 9 โมงเช้าของวันที่ 3นะครับมื้อนี้นะครับก็ ขึ้นว่าข้อมูลไม่ตรงกับฐานข้อมูลให้นักเรียนสมัครได้ก่อนแต่เรียนต้องไปปรับข้อมูลกับทางโรงเรียนเดิมนะครับเพื่อให้ข้อมูล ตรงกันอันนี้ก็จะแก้ได้นะครับ ทางทป.เองก็หาวิธีแก้อยู่เพื่อให้ความสะดวกสบายกับน้องๆที่จะเข้าเรียนในมหาลัยนะครับทางศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับเพิ่นเสนอแก้ปัญหานี้กยศนะครับกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
ก็เป็นข่าวดีนะครับว่า ยังใหม่ๆก็มีปัญหาสิแหละครับ นะครับ
หาแนวทางนะครับ1 ลดเบี้ยปรับปัจจุบันกยศ.คิดเบี้ยปรับ 18% เราเสนอให้เหลือ 0.1% นั่นแหละนะครับก็สองไม่มีดอกเบี้ย นะครับข้อที่3ปลดภาระผู้ค้ำประกันข้อที่4เพิ่มวิธีการใช้หนี้ด้วยการให้ผู้กู้ไปทำงานรับใช้ราชการและ5พักชำระหนี้5ปี ให้กับผู้ที่กู้และบ่สามารถชำระเงินได้โอ้โหเป็นนโยบายอย่างดีครับถ้าเห็นได้นะครับน้องๆที่ ยังบ่มีงานเฮ็ดนะและคือว่า บ่มีความสามารถที่จะส่งได้ก็จะได้รอดตัวไปนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เสนออย่างสี่มาเนี่ยครับของ ภูมิใจไทยนะครับเสนอมาอ่ะก็ฟังเมืองรัฐบาลที่ฟังบ่นะครับ กรณีที่1ผู้กู้อยู่ระหว่างผ่อนหนี้กรณี2ผู้กู้ อยู่ระหว่างชำระหนี้กลุ่ม15ปีไม่เคยผิดนัดเงื่อนไขชำระปิดบัญชีในครั้งเดียวลดหน่อย เงินต้น3%นะครับกรณีผู้กู้ยืมระหว่างชำระหนี้กลุ่มสัญญา15ปีที่ค้างชำระหนี้ ติดต่อเคาน์เตอร์ระบบอัตโนมัติเงื่อนไข ชำระปิดบัญชีในครั้งเดียว ลดเบี้ยปรับ85%ของเบี้ยปรับณวันที่ชำระ นะครับ ปิดบัญชีระยะเวลา1 ธันวา 61ถึง31 พฤษภา 62นะครับ อันนี้ก็ขอให้ ไปติดต่อได้เลยนะครับกลุ่มไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องฝบน.กลุ่มดำเนินคดีนะครับ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ studentloan.or.th/discount นะครับ หรือติดต่อที่ 02 016 4940 นะครับ ก็ ติดต่อได้เลยนะครับน้องๆที่มีปัญหาตรงนี้อ่ะก็เป็นข่าวดีถ้าเขาได้ครับก็จะลดภาระ
นะครับคร่าวๆที่ฟังมาก็พอจะได้
การส่งหนี้ให้น้องๆได้อีกนะครับเนื้อหาสาระจะน้อยนะครับยังไงก็ฟังไว้นะดูไว้ใจว่าใส่ว่าแบกหามนะครับ ครับก็เป็นการอ่านข่าวให้ฟังนะแล้วก็เสริมด้วย แนวคิดเล็กๆหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารส่งสาร จากผู้รู้เท่ากันถึงผู้เท่ากันว่าสั่นนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อครับเด้ออย่าลืม นะครับ ที่ ชื่นชมชื่นชอบก็กดติดตามให้เนี่ยครับเพื่อเป็นกำลังใจเด้อขอบคุณครับ